มาเข้านี่อีกอุบาทจริง
สวัสดีครับ วันนี้วันที่1 มกราคม 2561 นะครับ
หน้ายังก็โจร
<laughs> 62 ครับ
เออมึงอยู่ที่เก่า
วันนี้เราก็มาฉลองปีใหม่นะครับ
ดูหน้าพี่กับน้องดิเห็นปะหน้าบานดูดิ
มึงอะบางกว่าอีกบอกได้เลยอยู่ตรงขอบอะ เนี่ย มาแนะนำตัวละครกันก่อนครับ นี่คือชื่อ
ชื่อพริม
ต้นข้าว ไข่มุกชี่ค่ะ
เปิดวันไหนบุ๊กของบุ๊กเปิดวันไหน
ออนเซ็น ถ่ายรูปหนูด้วย
ต้องถ่าย
เดี๋ยวดีกูสั่ง
มีใครเลยก็
หอยแม็ก
มีไหน
นะหนึ่งแล้ว ไม่สุก
เอาแซลมอนให้ทิ้งก่อน
ทำไมเอากล่องมาหมายความไงเนี่ย เดี๋ยวมาไว
พูดด้วยว่า
อาริกาโตโกไซมัส ไม่ต้องพูดว่าจริงเหรอ
ก็คนใต้ เราไม่ใช่คนใต้กินได้ไง
เองเอาลง
มันไม่เหมือนกับที่เห็นนะ
ดีโออยู่
ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายคนต้องอยู่คนเดียวก่อน7
รูป
เดือนหรือเปล่า ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะครับ
อิ่มมากค่ะ
อิ่มไหม
อิ่มมาก โอ้ไปเจอสมีแล้ว
คลิปแรกของการเปิดช่องก็อำลาก่อนเลย แล้วทำไมไม่ไปส่งสนามบินฮะ
กลับมาส่งเขาสิ
<laughs>
เองก็นั่งเครื่องแล้วก็โรยตัวมาส่งเขา
เดี๋ยวตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่สนามบินเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อน
เอา เออ
ไปอาบน้ำก่อน เพราะว่า ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเช็คอินอ่ะมันประมาณ สามทุ่ม50อย่างเงี้ย
ก็เลยกะจะออกสักทุ่มครึ่ง
ใช่ แล้วเครื่องบินมันออกจากรันเวย์นะครับ ตอนขึ้นแบบ เที่ยงคืน 50
แต่วันนี้เครื่องบินดีเลยนะคะ
ไม่ดีเลย ตอนนี้นะครับ เรากำลังเดินทางไปที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ นี่ และตอนนี้ก็ได้หายไปหนึ่งนายนะครับ ไม่มีพิมพ์แล้วก็ไม่มี พี่มุกนะครับ ตอนนี้มีแค่แม่แม่ไม่เห็นนะมืดไปเลย ต้นข้าวอยู่นี่ โอ้โหมืดตื้อ แล้วก็ปลาหลงพ่อเป็นคนขับไปส่งนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ แล้วผมก็อยู่กับซีซั่นฟอร์มครับ
Season Vlog ครับผม
ซีซั่นผู้มาถึงคนแรกครับ มาถึงกี่โมง
2 ทุ่มไง
<laughs> 2 ทุ่มครับ
เอานะสองทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูบอร์ดกันนะครับ
เที่ยวบิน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 
เที่ยวบินนะครับนี่ tg950 ไปไหมป๋า
ไม่ไปไม่ไปมาส่งเฉยๆ
อ๋อมาส่งโอเคไปหาของกิน
ไป
เดี๋ยวจะพาป๋าไปหาของกินนะครับ นี่นะครับโฉมหน้าของคนที่จะไปกับผมตอนแรกนะครับบอกเขาที่ทำไมไม่ไป
เพราะว่า
ตอนแรกพอใกล้ๆถึงวันตื่นเต้น
ก็เฮียละเพราะว่าอยากให้แม็กได้ไปเติบโตคนเดียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยว
อย่าไปเชื่อมันคัด
ไม่
เร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบาย
เอ อต้องอย่างนี้แหละไปดิ
ไล่
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือคนญี่ปุ่นนะครับไอเล่พามา
はい。
มาก็ช้า
こんばんは。
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่มาช้าสุด
いただきます。
ขอแบบ original ดิ
เหนื่อย
Say something. In Japanese. Mango. Mango. No, mango. Pussy, pussy.
พูซี่พูซี่ นี่ครับคนมาสายสุด
ครับมากับมันเนี่ย
แต่ว่ามึงบอกความจริงไปว่า
มึงเขามันเป็นคนดี เออพาเพื่อนญี่ปุ่นไปกินข้าว แต่ซึ่งนานสัตว์ไม่นานไหมไม่รู้ แต่ก็น่ะ
สามคน
I love you.
เจโกกี
ไอฝากถึงไอ้ที่ให้หน่อยเร็ว
ไอ้ไม่ไปกระบี่กันเหรอ
ครับตอนนี้เรา เข้ามาอยู่กันที่ข้างใน เขาเรียกว่าอะไรใน gate มั้ง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ gate แล้วครับซึ่งอยู่ที่ A3 ครับ ซึ่ง วันนี้นะครับตอนต่อแถวสแกนกระเป๋ากับตอนต่อแถว เช็คอินครับคนเยอะมากแต่ว่าตอน ที่ไป เขาเรียกว่าผ่าน พาสปอร์ตไทยครับคนไม่มีเลยครับ มีแต่ฝรั่ง ซึ่งก็ ใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยว กำลังรอขึ้นเครื่องครับ ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องปั๊มกาแฟไปสัก2แก้วนะเราเล่นแก้วเดียว เพื่อที่ได้ไม่ต้องนอนบนเครื่อง เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องบินเลยนะครับ เรียกโบกมือเลย ถ่ายยังวะ เอาละครับถึงเวลาที่จะต้องไปหน้า gate ครับเพราะว่าเวลา boarding time คือเที่ยงคืน 10ซึ่งตอนนี้ 5:50 แล้ว
อยู่ให้22นะครับ น่าจะเกือบสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวยังอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล นี่นะครับได้น้ำส้มมาแก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวเขามาเก็บแล้วนะเก็บผ้า คือผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือสรุปคือ ผมได้ที่นั่ง premium economy class เนี่ยมาราคาประมาณ 82,000 นะครับ แต่ว่าตั๋วราคาปกติเนี่ย ที่นั่ง economy ปกติเนี่ย ราคาประมาณ 57,000 นะครับก็ขึ้นมาประมาณ 25,000 นะครับ แต่ถ้าเทียบกับ business class นะครับ business class ราคาประมาณ 150,000 นะครับ ก็ถูกกว่าประมาณครึ่งนึงนะก็คุ้มอยู่นะไม่จะไม่ได้นั่งเล้านะครับ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารเหมือน business นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาหารจะเสิร์ฟอะไรแล้ว
สแกนดิเนเวียน กัปตันภูชิต ผู้จัดการเที่ยวบิน คุณสมเลิศ และหัวหน้าพนักงานต้อนรับคุณวิภาวีและลูกเรือทุกคน
อันนี้คือสั่งพาสต้านะครับ ตอนนี้นะครับเหลืออีก ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก่อนเครื่องที่จะ landing นะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่บอยขอบคุณนะ เดินให้สนุกนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินโคเปนเฮเกนแล้วนะครับ เดินทางไป ที่ Passport Control นะครับ แวะเยี่ยวก่อน แวะฉี่แวะปัสสาวะดีกว่ายูทูบเบอร์ต้องพูดเพราะๆนะครับ ห้องน้ำ ทางนี้ สวัสดีครับ ไม่หวัดดีครับ เมื่อกี้ผ่านตม.พูดไทยด้วยนะครับ ตม.ทักว่าสวัสดีครับสบายดีไหม แล้วเสร็จก็ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวไปรับกระเป๋าแล้วก็ ไปที่พักนะครับ TG950 สายพาน 7/8 ตอนนี้ได้กระเป๋าแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับ หนาวเหลือเกินชุดไม่เอื้อมอำนวยเลยครับ ตอนนี้อุ่นถึงขั้นร้อนเลยนะ ไป เดินทางต่อ <coughs> ผม ก็เดินตามป้ายเมโทรนะครับ นี่นะ โอ้โห ซื้อตั๋วอยู่ครับตอนนี้ อยู่ไหน Come on baby ได้ตั๋วมาแล้วผมจะบอกวิธีซื้อก่อนนะ มาที่ตู้เวนนี่นะครับ City Center Adult แล้วก็นี่ครับแล้วก็ Pay and Print แล้วก็เสียบการ์ดนะแค่นั้นนะครับ จบ นี่ครับ แล้วก็กด Direction ฟึบ นี่ครับฟึบ Let's go ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่บนรถไฟแล้ว แต่ผมกำลังสงสัยว่าปริ้นบัตรนี้มาทำไม เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ติดอะไรเลยครับราคา36ยังไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ